พอเวลาเองปิดแล้วตรงนี้ความร้อนมันจะมาจากในปล่อง
เพราะว่ายายแก้วเนี่ยมันจะทำอุณหภูมิให้มันได้อย่างน้อยแค่ร้อยองศาครับ ถ้าเองเอาผสมกันมัน ได้ครับเพราะมันเยอะครับ สิ่งที่ผมคาดหวังมากที่สุดนะฮะก็คือ ทางหลายๆหน่วยงานเนี่ยส่งเสริมปลูกไผ่เนาะแต่เราจะส่งเสริมการใช้ไผ่นะฮะเพื่อรองรับการปลูกนะฮะเราจะใช้ที่แห่งนี้เป็นที่ถ่ายทอดนะฮะองค์ความรู้เรื่องไผ่ทุกทุกมิตินะฮะตั้งแต่กระบวนการคัดสายพันธุ์จนถึงกระบวนการ ผลิตเป็นชิ้นงานนะครับตรงนี้อยากให้มีอาชีพใหม่เกิดขึ้นใน ในโซนหุบเขาแห่งนี้หรืออำเภอเทพารักษ์อำเภอด่านขุนทดจังหวัดโคราชต่อไปนะฮะ
ท่านใดที่อยากรู้อะไรที่แบบสงสัยว่าเอ๊ะทำไอ้นี่จะทำยังไง เกี่ยวกับถ่านเกี่ยวกับเตาเผาถ่านหรือว่าเกี่ยวกับไม้ไผ่เนี่ยขอให้ท่านเสนออาจารย์จิตเลยนะครับคือเป็นกรณีพิเศษ
พอพอไอ พอมันขึ้นมาปั๊บก็มามาต่อตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้
อันนี้อันนี้เรามีไส้ในไหมทำแบบสองชั้นป่ะ
เนี่ยเนี่ยไส้ใน ไม่ถ้าจะเอาน้ำส้มควันไม้ก็อยากจะบอกว่าให้เอาอีกแบบนึงคือเอาน้ำส้มไม้ก็น้ำส้มควันไม้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ส่วนใหญ่มันจะมันจะ เผาฟืนแห้ง แล้วน้ำส้มควันไม้ควรจะเป็นหมาก เพราะว่าแห้งๆนี่ไอ้พวกยางเยอะก็หมดแล้ว
อ๋อมันมันได้น้อย เพราะเราต้องปล่อยให้ให้ให้มันหมัก
มันมันยังไม่เข้า ธรรมชาติ
อ่าถ้าพอขึ้นแก้ววันนี้รู้สึกว่าจะชอบขึ้นหลังคานะชอบที่สูงนะครับ
กำลังทำถังเผาถ่านไบโอชานะครับสอนพวกพี่ๆเขา จะได้ไปทำเองครับ จะได้ไม่ต้องไปลดต้นทุนในการซื้อครับซื้อแค่วัตถุดิบซื้อแค่ถังมาแล้วก็มาประกอบเอง
ครับในค่ำคืนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเป็นงูเหลือมหรืองูจงอางแต่ให้ระวังช้างกับลีกับเสือนะฮะ มาเป็นขวด
เหมือนไอ้ยายแก้วดีๆนี่แหละ
ถ้างั้นพี่ลินไปสลัดตรงนู้นก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่มาถูกมัน มันไม่ปลิวหรอก ถูกห่อไว้ ครับอันนี้ถังเผาถ่านไบโอชานะครับเออถังนี้ประกอบขึ้นมาใหม่ อ่าตั้งแต่ ตั้งแต่ อ่า ทำปล่องแล้วก็ เจาะเจาะตูดแล้วก็ใส่ประกอบอันนี้ใหม่เลย เหลือแต่ห่อฟอยล์อย่างเดียวครับ แล้วก็เผาได้เลยครับ วันนี้เราจะเผา
อาจารย์ลินทำไง
โดยใช้เตา
เผาหลอกวันนี้เผาจริง
โดยใช้เตานี้
ครับเตานี้เตาใบนี้เลยใหม่ๆที่เราประกอบขึ้นมา
น้องน้องถามมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
มันทำยังไงอะครับ
อ๋อเดี๋ยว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 จะแกะให้ดู
แกะ โอเคอันนี้เป็นตัวล็อกฝาปิด
ครับตัวล็อกฝา
ฝาปิด
โอ้
เดี๋ยวข้างในข้างใน
ท่อขนาด
อันนี้ท่อขนาดสี่นิ้วครับ
ครับผม
ท่อเหล็กสี่นิ้ว
มีหน้าที่อะไรครับ
อ่ามีหน้าที่ที่อ่าไฟไฟไฟจะขึ้นมาช่องนี้แล้วระบายความร้อนลงในถัง แล้วฟืนเนี่ยจะโดนความร้อน
ครับ
แล้วเกิดแก๊สความร้อนเนี่ยมันจะระเหยขึ้นด้านบน
ครับ
เขาเลยเอาปล่องเนี่ยขึ้นมาด้านบนปล่องตัวนี้เพื่อให้มันกลับลงไปข้างล่าง กลับไปเพื่อไปจุดไฟข้างล่าง โดยโดยที่ฟืนเนี่ยไม่ลุก
เราเราใช้เราใช้ความร้อนเป็นการอบครับ
ใช่มันเหมือนอบนะ มันจะไม่สูญเสียจะไม่เป็นขี้เถ้าไฟจะอยู่ในปล่องนี้
ไฟอยู่ในปล่อง
แล้วความร้อน
พวกนี้จะ
ความร้อน
จะแดงเลยใช่ไหม
ฟืนเนี่ย
ตัวนี้จะแดง
ใช่
จะแดงเลย
แดงทำให้ฟืนเนี่ยร้อนร้อนแล้วเกิดฟัน
ตอนการ
ฟันเนี่ยเขาเขาเรียกแก๊สไง
ครับ
ตอนนี้ก็มันระเหยขึ้นมาแล้วก็จะลงกลับไปรูนี้
เอาแล้ว
เพื่อไปจุดจุดข้างล่าง เพราะมันมันต้องมีทางออกไง
เพราะฝามันอยู่นี่
เออเพราะฝามันปิดสนิทมันต้องมีทางออกมันก็เลยต้องดันออก
แล้วพอไป
ดันออกไปช่องนี้
ลงไปข้างล่างแล้วเป็นไงต่อ
อ่า
ข้างล่างก็จะมีรูอากาศก็จะเข้ามา
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างออกมารูนี้ปุ๊บ ซึ่งไฟเนี่ยที่เราจุดอยู่เนี่ยมันวิ่งอยู่แล้ว มันก็มาจุดเผาไหม้แล้วก็กลับไปเผา กลับไปทำความร้อนให้ให้ให้วนในถังอยู่ดี
เขาเรียกว่าเตาไร้ควันเพื่อเอาความ
วนแก๊ส
เพื่อเอาความ
วนแก๊สให้เกิดการ
เพื่อเอาความร้อน
ฟันที่ออก
เผาไหม้มาทดแทน
มาเผาไหม้อีก
โดยโดยใช้แก๊สที่ขับออกมาแล้วเผาไหม้ตัวเองโดยวนกลับมาเผาไหม้ตัวเอง โดยไม่ต้องมาเผาเอาไม่ต้องมาเติมถ่านต้นฟืน
มีจุดหนึ่งก็ไม่ต้องเติม แต่มันแรก ๆ เราต้องเติม
ต้องเติม
เติมให้มันเกิดแก๊ส
เพื่อให้มันเกิดแก๊ส
มีข้อจำกัดไหมครับว่าเศษเล็กแค่ไหนมันถึงแบบใช้ไม่ได้
เล็กเท่าไหร่ก็ได้ครับ
ใบไม้ได้ไหมครับ
ใบไม้ก็ได้ก็ออก
ใบไม้ก็ยังได้
ออกมาเป็นใบไม้เลย
ก็จะออกเป็น
จะไม่ไม่มีบุบสลาย
แต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาถ่านไปใช้อะไรล่ะครับ
ใช่
มันถึงเลือกทรงหรือเลือกรูปความหนาความแน่นของไม้
แสดงว่าเราต้องยกมันนี้ขึ้นเพื่อที่เราจะจุดไฟ
อ่ามันมีมันมีฐานครับมีฐาน
มีฐานอ๋อเอานี่ไปตั้งบนฐานแล้วก็จุดจุดไฟที่
อันนี้ฐานวันนี้ทำไม่ทันแต่ว่าเราจะมีฐานเก่าให้
โอเค
เราจะมีตูด เพื่อใส่ฟืนเพื่อจะทำให้มันเกิดความร้อนก่อนที่ดีแล้วบอกว่าเอาไปดูดซับต้อง
กล้วย
เพิ่มมูลค่าอ่ากล้วยกล้วยถูกๆเนี่ยไอ้กล้วยดิบๆเนี่ยเอาใส่มันก็เป็นกล้วย แล้วก็ไปแพ็คแล้วบอกว่าถ่านไบโอชา
ตัวนี้จริงๆแล้ว
เพื่อไปดูดซับกลิ่นตู้เย็น
ไอ้พวกนี้ไม่โดนไม่โดนเปลวไฟเลย
ไม่โดนเลย
ไม่โดน
ไม่ไฟไม่มีลุก มีแค่แค่ความร้อนขยายขยายไป
คืออุ่นมันจนมันเกิดความร้อน
จนเกิดความร้อน
ใช่ใช่
พอแต่มันเกิดความร้อน
มันก็แดงนะ แต่ว่ามันไม่ได้ลุก
พอแต่มันเกิดความร้อนปุ๊บไอ้ความตรงนี้มันก็เกิดเป็น gasifier
แก๊สคือก็ฟันฟันตัวหนึ่งเนี่ยมันลอยความร้อนจะลอยขึ้น
มาปะทะมันต้องมีฝา
ฝาฝาปิดครับไปปิดสนิท
ซอยใส่ถังนะครับ
อ่าด้วยการที่เราไม่ไม่ไม่มีตลับเมตรก็ทำได้นะครับ
เมืองนอน
พอฟัง
มีดมีไหมมีดอ่ะ
จากแดน
สัตว์ไม่เอามีดเอามีด
อาจารย์ก็ตัดเผื่อไว้นิดนึงนะ
เออเผื่อให้มันให้มันให้มันเกิดกันนิดๆมันจะได้สนิท
ครับจะไม่สูงจะไม่เท่ากันนะฮะ ครับ
ผมรู้วันนี้เรียกถังแดงครับ
ถังแดงภาษาโคราชเขาเรียกถังแดง อาจารย์ลินเป็นผู้ประกอบเตาแต่อาจารย์วันจะให้เทคนิคในการห่อเตาฮะ
สุดเววา ใจหายเมื่อไกล สว่าง
พยายามพยายามจะโดนเยอะนะที่มันคันนะฮะ
เสียงเพลง เป็นคนรักเหมือนห่างกลับมารักษาแผล ใจ ทัวร์นั่งรถทัวร์
ยาวขนาดนี้ยาว
ตัวนี้ปลายมันดึงถูกดึงลุกไปไง
อ๋อ
เลยไม่ชนพอได้
พอดี อ่าพอดีเอาตัวนี้เลยครับ
อันนี้ตัดครึ่งไหมหรือยังไง
ครับตัดครึ่ง
ตัดครึ่งไหม
อ่านี้เรา
ครึ่งในในทรงยาวใช่ไหม
แบบนี้ซื้อซื้อ
ผ่านนอนแค่เล่นยิงก็ แสงมอง หรือการดวงแดงจนไม่ อยากมอง ดังเนื้อเนื้อนา รถทัวร์แล้ว ถึงปลายทาง แม่ชม
อย่าลืมหญิงอย่าลืมไข่ให้ลุงนะลูกนะเดี๋ยวจะวางไข่ปิ้ง
นะครับเดี๋ยวขอให้พี่มหา ถ่ายรายการแป๊บนึง
เอาได้เลยครับ
จะได้ เดี๋ยวให้พี่วันอธิบาย
อาจารย์มันครับช่วยอธิบายหน่อยครับว่าฟอยล์เนี่ยเขาทำไมต้องห่อห่อทำไม มีหน้าที่อะไรครับ
เก็บความร้อนให้สม่ำเสมอนะครับเวลาเราเผา เผาถ่าน จะได้อุณหภูมิที่ที่เราต้องการนะครับ
แล้วจากไอ้จากที่เมื่อกี้มันแบบเป็นถังสนิทสนิทเนี่ย ที่เราเจาะรูข้างล่างเสร็จแล้วตรงกลางเจาะรูข้างๆเสร็จแล้วเนี่ยห่อเสร็จแล้วลำดับต่อไปเราทำอะไรกับมันครับ
ก็จะเอาแผ่นเป็นชีทหุ้มอีกทีนึงครับ
ต้องหุ้มอีกรอบนึงหุ้มอีกรอบนึง
เพื่อที่เวลาเราจุดไอ เชื้อฟืน
ครับ
มันจะได้ไม่ ไม่มาไหม้ตัวนี้
ไม่อ๋อไม่ไม่ฟอย
แล้วแล้วตัวฐานนี่คือแบบนี้นี่ใช้ได้เลยป่ะครับที่เป็นรถเข็นนี้หรือว่าเราต้องทำอะไรอีกไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ต้องมีฐาน
ต้องมีฐาน
ต้องมีฐานก่อนนะอ๋อโอเคเดี๋ยวอันนี้เราให้ดูก่อนว่าห่อฟอยล์ปิดสังกะสี
สังกะสี
เอาไม้ใส่
ปิด
ฝาแล้วก็ยกไปใส่บนฐาน
ครับ
โอเค
ยกไปใส่บนฐานก่อนแล้วเอาไม้ใส่ค่อยปิดฝามันจะไม่หนักไหม
อ๋อเออจริงจริง เออยกไปใส่บนฐานก่อนแล้วค่อยใส่ไม้
เลยครับอันดับต่อไปเดี๋ยวจะใส่ หุ้มแผ่นมิตรชุ่มมิตรชีเลยนะครับ
ครับ
ครับ
วิธีการห่อก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เราต้อง
ไฟมันจะไม่แลบไม่
ต้องขัน
เราซื้อมามันเป็นอย่างนี้เลย
ไม่ทำเอง
มันมีฐานอยู่
อันนี้ที่เขาไว้ใช้ทำแผ่นชิ้นนะครับเป็นแผ่นที่เรียบแผ่นเรียบแผ่นที่เขาเอาไว้ตัดทำสังกะสีเอาไว้พับอะไรอย่างเงี้ยครับเอาไว้พับทำรางน้ำ
แป๊บนึงนะครับ ดันลิ้นขึ้นนะครับดันลิ้นหมุน
เราก็นึกว่าฟืน
ฉนวนฟอยล์นี่หนาประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้สามนิ้วครับ
ประมาณสามนิ้ว
เนี่ย
มันนึกว่ามัดไว้อย่างนี้
เพราะมันหนา
ทนความร้อนไม่ได้
เป็นต้นฉบับของลุงอาบก็คือลุงอนุสรณ์เนี่ยเวลาใครสั่งเตาแกแกก็จะไปส่งถึงบ้านเพื่อที่จะได้คุยกับคนที่จะใช้เตา
ได้ส่งเขาด้วย
อย่างนี้ไม่ต้องถามเลย
ต้องสั่งนายกเลยนะ
อันนี้เรามีเครื่องมือทุ่นแรงอยู่ฮะ
จะบีบไม่ได้แน่นมาก แต่ได้รวมแล้วก็คือต้องน็อตออกแล้วก็ขันชนะไม่แน่นใช้ได้นานอยู่
เพื่อจิกฟอยล์
พับจิกฟอยล์ให้มันอยู่ข้างในครับไม่ให้ฟอยล์มันหลุดออกมาครับ
อันนี้มันเป็นถังใส่มีเนียมฮะอลูมิเนียมเป็นงานพวกงานชิ้นงานฮะ
อันที่เราอันที่เราตัดหยักๆไว้เนี่ยเพื่อที่จะ
ฮะ
พับเข้าไปให้มันหุ้มฉนวน
พับหุ้มฉนวนนะครับ
เนี่ยอย่างนี้นะคะ
ไม่ให้มันหลุดออกมาครับไม่ให้มันโผล่ออกมาอีกครับ
ก็เลยมันก็เลยก็ต้องประยุกต์เอาอันนี้เราก็มือหนึ่งดึงมือหนึ่งดัน
มือหนึ่งดันนี่ครับ
ง่ายๆนะครับ
แล้วก็พับนี่ครับ
ไม้ยับได้ไหมครับ
ทั้งดึงทั้งดันเลยนะ
ดึงดัน นี่เอามือลงเอากดกดด้วยแล้วก็ดันดันด้วยนะครับ
อ๋อเข้าใจ
ครับกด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 ฟอยล์ไว้แล้วก็ดันด้วยแล้วก็ตัวนี้ก็พับ
ไว้ได้เลยครับ
ดึงขึ้นหน่อย
ได้ครับ
อ่าใช้ตัวช่วยได้
หรือฟั่มแล้วก็กดลงมา
ได้ฮะ
อีกอันนึง
นี่ก็ตั้งแต่ขยายพันธุ์จนมาเป็นฐาน
นี่คือความรู้ที่ถ่ายทอด
ครับ ก็เป็นความรู้ที่ถ่ายทอดให้กับผู้อบรมทุกท่านนะครับ
เออเขาตูดเขาตูด
ครับอันนี้ยัดได้เลยฮะยัดได้เลย
มันโอ้โหมันไม่ลงเลย
มันก็ชีวิตคนละครับ สุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้
ขายเลยขายก็ยากอยู่ครับนิดหน่อยไม่เป็นไร
ครับ
ไม่ไม่ส่งผลเยอะ
อันนี้เผาตรงไหนครับ
เอาตรงนี้ครับ
โอเคครับ
เอาตรงไหน
คนนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ คือคือภายใน เพราะว่าเดี๋ยวถังตัวเนี้ยเราเราจะวาง
โอเค
ช่องมันพอดีหรือเปล่า
จะรู้ได้ไงว่าป่อง
อ๋อรูเล็กนะครับรูเล็ก
ตัวถังก็อยู่ไส้อยู่ได้ประมาณสักห้าเดือนหกเดือน
มีเคล็ดลับไหมครับทำไมรูเล็กถึงต้องหันไปทางนู้น
ทำน้ำละ
เพราะว่าเวลาเขาปล่อยแก๊สออกมาไฟมันจะแรงมากถึงงั้นมันจะพุ่งออกไปข้างนอก
เห็นไหมอาจารย์ปูยังเปิดเผยเคล็ดลับเลยเห็นไหมเป็นถ้าเป็นที่อื่นไม่เปิดเผยนะครับเนี่ย
หมดครับถามเลย
ต้องให้มันตรงข้ามกับปากปากเตานี่ใช่ไหม
เพราะว่าเวลาเขาปล่อยแก๊สมันแรงฮะมันมันจะพุ่งออกไปข้างนอก
ด้านหลัง
แก๊สจะได้ไม่ถูกปล่อยออกไปข้างนอก
ที่นี่ที่นี่ไม่อั้นความรู้ครับเปิดเผยหมดทุกอย่างนี่ศึกษามาหมดแล้วพร้อมที่จะถ่ายทอดใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
ไอ้ตัวหนุน
ไปหาอะไรมาลองเพิ่ม
ไอ้นี่ฐานมันเก่ามาก
ที่ตัดให้มันสั้นๆเนี่ยเพื่อที่จะเราจะใส่เตาในเตาเนี่ยให้ได้มากๆ และเลี้ยงให้มันได้เลี้ยงได้นะครับ แล้วก็จะช่วยมันย่อยในการเผาผลาญจะได้
เร็ว
สุกไวขึ้นครับ
เตานี้ความร้อนนะครับ มันจะใช้ความร้อนระอุจากข้างบนลงล่างมันจะไม่ใช่จากข้างล่างขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าเราเราเรียงนะครับ ก็จะใช้อันไหนใหญ่ๆเราไว้จากช่วงกลางๆขึ้นมาข้างบนนะครับ
ก็ถังมันคุม
ใช่
เวลามันไปขังไอ้
แต่ช่วงช่วงล่างมันเป็นท่อนเล็กอ่ะเราก็ วางนอนนอนไว้ก็ได้ ให้ขึ้นมา
ให้หย่อนได้เนาะ
ก็เป็นด้านล่างเล็กไม่เป็นไรครับ นอน ได้มากที่สุด ว่าเราใช้เวลาเผา
ถ้าพี่เผาวันนี้พวกมันไม่ไหวต้องต้องตีเอาอย่างนี้นะ ที่ผ่าพื้นง่ายฮะ
ก็มีชื้นปนด้วยก็ไม่เป็นไรมันเผาได้แต่ระยะเวลาสุกมันอาจจะนาน ไม้สดเราก็เผาได้ครับแต่ มันจะกินเวลา
ได้ใช่ไหม
เอาเอาไว้ไปอย่างนี้ดีกว่าไว้ประเข้างานนะพี่เนาะได้ประโยชน์มากกว่า
มีคนถามซื้อถังแล้วนะ มีมีคนถามซื้อถังแล้วนะตอนเนี้ย
ฮะ
ของอาจารย์สมจิตอ่ะ
น้องจิตไหน
มีคนมีคนถามซื้อถังแล้ว
น้องก็ถามว่าราคาเท่าไหร่
ขอบสีได้ครับ
โอ้รอยต่อว่างั้น
ใช่ครับ
ดินเหนียว
ข้อหนึ่งนี่
ผสมกับแกบ มาอุดก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ควันมันออกครับ ควนภาษาโคราช
การไฟมันลอดออกควันออกตามนี้แล้วก็ไฟความร้อนอยู่ในนี้
บ้านดินต้องอยู่ได้นาน
แล้วก็จะ เตรียมการปิดฝาที่ขอบของฝาใช่ไหมคะ
ฝานะครับ
ด้านในด้านในใช่ไหมคะ
ด้านในครับ
ให้ความร้อนออกมา
ให้ความร้อนออกมาครับ
ค่ะ แต่ก็ใช้วัสดุที่มีอยู่ในบ้านเรานะคะ
อันนี้เหมือนกับเป็น two in one เลยเพราะว่าดินที่เอามาปิดฝาถังก็คือเป็นดินที่เราจะทำบ้านดินไปด้วย
นะ
ถ้าเราใส่หนามันจะปิดลงไม่ได้เลย
วาง
แล้วก็เอาไม้เคาะ
เคาะอย่างนี้แหละอาจารย์นะ
ค่ะ
ค่อยเอาไม้เคาะไปแต่อย่าเอาเหล็กนะครับมันจะบีบ
ทรายจะเป็น
ตัวนี้มันจะร้อน
ทรายจะเป็นตัวถ่ายความร้อนจาก
แก๊สมันแบบดันขึ้น
ข้างในออกมาข้างนอก
รุดออกแต่ว่าเราปิดไว้เลยก็ได้
อันนี้ต้องใส่ให้หมด
รักษา
ไม่ผมเข้าใจว่าเขาจะกันฟอยล์
ไม่ใช่
ไม่ได้กันฟอยล์
กันความร้อนด้วยกันฟอยล์เราด้วยครับถ้ามันร้อนมาไฟมันจะไหม้เข้าในฟอยล์ได้
ตัวนี้จริงๆใช้ถังเนาะถังแล้วผ่าแล้วเดี๋ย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 วผมตัดให้
ทำฐานให้อาจารย์อีก ต้องทำฐานอีก
นี่เลยครับ ทีนี้ไฟเขาจะวิ่งวน วิ่งวนตรงนี้ จะเป็นการจุดไฟอีกที่หนึ่งคือเอาไฟตัวนี้มาเผาเผาปากของไฟถัง แล้วจะทำให้เตาติดติดเร็วมากจริงๆไม่เคยเปิดเผยที่ไหนครับอยากเอาเป็นความลับแต่ไม่ไม่ไม่ลับกับพวกเราฮะ
ใบนี้มัน
ใครที่เข้ามาชมตอนนี้รู้ความลับเราแล้วนะคะ
คุณ
นี่กำลังจะจุด
ชอบบงการ
ข้างล่างนะคะ นี่ขอคำอธิบายนิดนึงในเรื่องของการเผาไหม้ในเตาเนี่ยกระบวนการ ที่ ความร้อนจากข้างล่างจะผ่านขึ้นไปข้างบนโดยที่จะไม่ไม่สัมผัสกับฟืนเราเลยเนี่ยคือเกิดอะไรขึ้นกับ กับการเผาไหม้ในเตานี้
ครับอันนี้หลักสังเกตนะฮะจากประสบการณ์เนาะ
ใช้อะไรครับเป็นตัวเผาไหม้
ฮะเราเราจะใช้ฟืนหรือใช้น้ำมันก็ได้นะครับนะฮะ ถ้าเราไม่มีฟืนเราก็ใช้น้ำมันน้ำมันพวกน้ำมันเก่าน้ำมันน้ำมันพืชนะฮะน้ำมันที่เราทอดหรือว่าจะเป็นน้ำมันน้ำมันดำน้ำมัน
กิโล
กิโลฮะที่เราถ่ายจากน้ำมันเครื่องรถมานะครับแล้วก็จะมีกระบวนการเนาะในนี้สื่อตามตาม YouTube ได้เลยนะฮะมีมีหลายวิธีนะครับ
เป็นตัวช่วยในการจุดเตานะคะ
ใช่ครับแล้วก็มันจะประหยัดประหยัดฟืนฮะแต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้ฟืนนะครับ ทีนี้ไฟเนี่ยเขาเขาจะวิ่งผ่านท่อ
ใช้อ่างได้ไหม
ท่อตัวนี้นะฮะ นะครับ ตัวนี้เขามันมันมันประกอบด้วย สามส่วนเนาะอันนี้คือห้องเผาไหม้นะครับอันนี้ไฟวิ่งผ่านอันนี้จะเป็นตัวเตาอยู่ข้างในนี้อันนี้เป็นเตาอบนะฮะไม่ใช่เตาเผาถ่านเนาะแต่มันติดปากว่าเตาเผาถ่านนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย
มันคือเตาอบถ่าน
เตาอบถ่านฮะ เสร็จแล้วข้างในจะมีท่อนำก๊าซลงข้างล่างนะครับอย่างที่เราเห็นนะฮะเป็นท่อนำก๊าซนะฮะหลังจากที่เกิด เกิด อุณหภูมิที่มันได้องศาแล้วเขาจะรีดรีดรีดก๊าซข้างในไม้แล้วปล่อยก๊าซออกไปนะฮะ ครับ
ก๊าซที่ได้มาจากในไม้ที่เราใส่เข้าไปเป็นฟืนนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฮะเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ สังเกตง่ายๆทำทำท่อตัวนี้ให้แดงให้ได้ นะคืนนี้จะเห็นนะครับ ท่อตัวนี้แดงเมื่อไหร่เตาก็ติดมานั้นแหละ นะครับถือว่าอุณหภูมิเขาได้
เป็นข้อสังเกตทางกายภาพข้างนอก
ใช่ครับมองเห็นจะจะเห็นตรงนี้จะเห็นเลยนะฮะแดงเลยนะฮะ
และสีของเปลวไฟนะคะ
เปลวไฟก็ ถ้าเตาติดแล้วไฟเขาจะพุ่งนะฮะไฟไฟจะนิ่ง นะครับ
มีสีไหม
จะมีสีมันต้องมันพูดเป็นภาษาพูดไม่ได้เนาะต้องดูเอาเนาะเพราะแป๊บเพราะแป๊บนะเป็นสองสีฮะ ครับไฟเขาจะเริ่มปล่อยแล้วเขาจะมีความความเสถียรครับผม
ที่สวยนะดูเลยอันยาวยาวข้าวตั้งเด็กเลย
พลาสติกนี่มันจุดไฟดีแบบนี้
เดี๋ยวอาจารย์ลินจะจะจะทำให้ดูนะฮะอีกชุดหนึ่ง เขาจะมีควันช่วงแรกๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเตาไร้ควันนะฮะ พอเขา ได้สักระยะหนึ่งควัน นี่ควันมาจากการเผาเดี๋ยวเขาจะไล่แมลง นะแต่ควันไม่เหม็นนะครับไม่เหมือนเราเผาเตา เตาเผาถ่านเตาแกบเตา
เตาแกบจะจะจะกินจัดแหละ แสบจมูกเลย
สารทาที่ทำให้เราแสบจมูกเวลาได้กลิ่นควัน ไม้ที่เราใส่ในเตาเมื่อกี้ค่ะ
ในเตาตอนนี้มีไม้อะไรบ้าง
มีมีไม้มะขามนะครับมีไม้ไผ่เนาะเศษเศษไม้ที่เราจากการที่เราทำงานนะฮะ
ชุดนี้เป็นไม้แห้งใช่ไหมคะ
ไม้แห้งครับแล้วก็จะมีพวกไม้เนื้ออ่อนก็มีจริงๆเตาตัวนี้ดีมากเลยเผาเผาได้ทุกไม้นะฮะ
ถ้าเราใช้ไม้หมาดๆได้ไหม
ไม้หมาดได้แต่มันจะอายุการเผาจะนานนิดนึงถ้าเราใช้เตาไอ้ฟืนแห้งเนี่ยแป๊บเดียวติดแล้วมันดับเร็ว นะครับ
แล้วก็ได้ถ่านคุณภาพเท่ากัน
เท่ากันครับ
ไม้ไผ่ที่เหลือจากการที่เราใช้งาน
ใช่ครับจริงๆเตาตัวนี้ถูกถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกำจัดเศษไม้ในสวนในการทำไผ่
แล้วมันจะมาเจอ
จุดจุดที่ลมลมไม่แรงจะดีนะฮะลมนิ่งๆจะดีเขาไฟเขาจะดูดดีมาก นะครับ
ใจหายหมด
ปิ้งไข่ครับ พ่อค้าไข่ปิ้งครับ ตาจะไม่ลืมอยู่แล้วครับ เอ้าเพื่อนผมกลับไปบ้านแล้วนี่
แต่พี่เดชบอกว่าไม่ทิ้งไม่ทิ้งเกลื่อน
เสียงฝนเปล่า
เรารถเราขึ้น
ถ้าไม่ลมก็ฝนเก็บของก่อนเก็บของก่อน
หมายเต็นผมไม่รถผมไม่ได้
เออจะไปตัดตะไคร้ต้นกลางไม่ได้
เอาแล้วมะพร้าวมาวางเพื่อมันสุกหรือเปล่า
เอามะพร้าวเผาเอาหนีมดครับมดขโมยกิน
อันนี้มะพร้าวเผาของแท้
เราใช้ประตู
ก่อนหาลังนะ
คอสอันเดียวพอ
เราต้องใช้ประแจใส่กระเป๋าเกงก่อนมาแล้ว
น้อยหนาใครเนี่ย
ไม่เอาแต่เปลือกก็หมดอย่างนี้เนาะเปลือกในรถได้
เมื่อคืนนี้เราเผา
อันนี้ของพี่
เมื่อคืนเจอฝนด้วยนะคะ
อันนี้คือ
กินได้กินได้ กินได้ผมจะกินให้ดูก็ได้
อ่ะกินให้ดูหน่อยครับอาจารย์
กินได้ครับถ่านไบโอชา
ที่เขาไปบดบดแล้วทำเป็นยาถ่าน
ผมต้องเอาผลไม้ที่มันใช้ไม่ได้ที่มันส่งตลาดไม่ได้เอามาเผา
ทำไมเขาถึงเสียงแรงวันคะ
สารทาไม่มีนะครับก็เหลือแต่คาร์บอนล้วนๆเลย ถ้าถ้าเผาต่อก็เป็นถ่าน
อุณหภูมิได้ประมาณเท่าไหร่
กำมันที่เขาเอาไปทำเครื่องกรองน้ำที่กรองน้ำ
เพราะว่าถ้าถ้าเกินพันแล้วไส้กรองมันจะไปก่อน
คือตัวมันไม่ได้ไม่ได้คายตัวเผาไหม้ออกมาเผาตัวเองละ
มันไปแล้ว
บอกไว้ตู้เย็น
อาศัยว่าที่เรา
มันมีรูข้างในมีรูพุนข้างใน
ปกติถ้าถ้าเป็นเผาถ่านทั่วไปมันจะเป็นเผาเป็นเท่านะ
ว่าไม่น่าไม่น่าจะได้
นั่นคือกาบไผ่นะคะ
กาบไผ่
ถ้าเนื้อมะพร้าวเป็นไบโอชาแล้วก็น่าจะกินได้นะ
ใครมาก็ชวน
นี่เนื้อมะพร้าวนะคะเนี่ยเป็นไบโอชา
ถ้าไปส่องกล้องดูพวกนี้จะรูพุนรูพุนเยอะมาก จะมีรูพุนทำให้ เก็บน้ำครับซับน้ำซับความชื้นได้ อย่างถ้าใส่พวกนี้เข้าไปปุ๊บฝนไม่ตกหรือเราไม่รดน้ำสามสี่วันอยู่ได้รดน้ำทีเดียวแต่ถ้าไม่ใส่เลยเนี่ยแป๊บเดียวแห้ง อันนี้ทำมีมีการทดลองมีวิชาการทดลอง
อันนี้ที่เราเอาไปใช้กับการเกษตร
ใช่ครับแต่แต่ว่า
สมมติว่า
ถ้าใช้ในแปลงใหญ่ๆมันใช้ปริมาณหลายตันมันใช้ถ่านเยอะมันไม่ไหว
นิดนึงเดี๋ยว
ต้องมามาประยุกต์ใช้กับไม้ที่มี
ผมมี ด้วยความใจร้อน
เพิ่มมูลค่าอย่างเช่นพวกไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ที่ปลูกในในในบ้านเรือนอะไรหรือพืชผักที่มีราคาพวกนี้จะดีกว่าแต่ถ้าไปทำในพืชไร่ มันต้องใช้ปริมาณมากครับเป็นตันต่อไร่เป็นตันห้าหกร้อยโลเนี้ยใช้ถ่านปริมาณมากก็อาจจะเป็นปัญหา
เวลาจะเอาเตา
พวกนี้เอาไปทำ ทำประยุกต์ใช้กับพืชที่เป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ
เดี๋ยวผมจะให้ให้เทคนิคเนาะตะแคงครับอันนี้เราไม่ต้องยกนะฮะไม่ต้องยกครับตะแคงฮะให้เขาเกือบถึงดินแล้ว
เวลาก้นๆก็ค่อยนอน
ใช่ครับ
เยื้อเอา
ฮะ
แล้วถ่านนี้เลยผม
ที่พี่ตัดไว้วัน
นะครับใครจะจะเอาก็หยิบใส่ถุงไปนะครับ
ครับลองลองไปใช้ที่บ้านได้เนาะ
ส่วนเตานี้จะไปโนนสูงให้วันนี้ ครับเดี๋ยววันนี้ถ่านโนนสูงไม่เอาครับเอาแค่เตามันหนักมันหนัก แบ่งกันไปนะฮะเอาไปใช้ประโยชน์
เขาก็ยังปลดปล่อยแร่ธาตุได้ด้วยใช่ไหม
ได้ครับมีแร่ธาตุ
มีแร่ธาตุด้วยที่ปลดปล่อยสองมีช่องว่างสำหรับอมความชื้นเก็บความชื้นได้นานทำให้การเจริญเติบโตต่อเนื่องได้
ถ้าเราไปบดเราไปบดแล้วไปใส่สมมติเราใส่เนี่ย สมมติว่ามันมันแล้งมันแห้งเราไม่ได้รดน้ำสามสี่วันก็ยังมีความชื้นอยู่มากกว่าที่เราไม่ได้ใส่
มันถูกอมไว้
ใช่